สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับวันนี้ผมก็มาออกกำลังกายที่โรงเรียนบ้านห้วยสะอาดนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนที่ โค้ชแบงค์เคยเรียนนะครับวันนี้ก็มาออกกำลังกายเล่นกล้ามเนื้ออกกลาง นะครับกล้ามเนื้ออกกลางแล้วก็โดนอกล่างด้วยนะประมาณนี้นะครับเครื่องเล่นตัวนี้นะครับผมเป็นเครื่องเล่นของ องค์การบริหารส่วนตำบลเอามาลงนะครับผม ก็น้ำหนักที่เล่นก็ไม่มากนะครับผมประมาณ 50 โลได้นะครับประมาณนี้นะครับผม ปรับน้ำหนักได้ถึงประมาณ80 โลนะครับเครื่องตัวนี้นะครับโอเคนะแต่ผมเล่นประมาณ50 โลนะครับ ประมาณนี้เป็นระบบแบบยางยืดนะครับผม การเล่นเราก็จะล็อกสะบักด้านหลังแล้วก็แอ่นอกนะครับแล้วก็ใช้หลังแล้วก็ใช้ศอกดันเล่นประมาณ 10-12 ครั้งต่อเซตนะครับเล่นประมาณ5เซตนะครับ ดูนะ พยายามเกร็งกล้ามเนื้อหน้าอกไปด้วยนะครับมันจะโดนอกกลางมากๆนะครับผมอกกลางก็คือการใช้ศอก บีบหน้าอกเข้าหาตรงกลางนะครับผม ต้านและช้าจะโดนอกมากนะครับผม โอเค โอเคครับผม โอเค โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเพิ่มน้ำหนักก่อนนะครับน้ำหนักมากสุดเลยนะครับ80 โลนะ ผมเพิ่มน้ำหนักมาแล้วนะครับผม โอเคนะครับฝากกด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับทุกคน หนักพอสมควรครับผม โดนมากครับทุกคน โดนร่องกลางเต็มๆครับ ต่อไปเซตที่5นะครับเราก็จะนั่งพักไม่เกิน1นาทีนะครับนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ เล่นกล้ามเนื้อตัวนี้ครบแล้วประมาณ5เซตแล้วก็จะไปเล่นกล้ามเนื้อ หลังต่อหัวไหล่ต่อนะครับ แต่ถ้าเกิน5เซตได้เราก็จะเล่นต่อไปครับผม เพื่อนๆทุกคน10 ทีครับทุกคน ได้แค่10 ที